เอาล่ะวันนี้เราก็ไม่ชี้ เออสกิลวิธี
เออใช่ โอเคเจอกันที่นี่โอเค
ไป เข้าไปแล้วแล้วทำไมอยู่ดีมันก็กระตุกวะเนี่ย
เออช่างมันเถอะ
ขออภัยสำหรับความแรงนะครับทุกคน นี่ลิสเนจากช่อง Vervung_Studio หรือช่องหรืออีนาวนิโน
โน่ไม่ใช่ ลิโซเลส
ฮะ
ลิโซเลสครับเป็นเทวดาไม่ใช่ปีศาจ ไม่ใช่ดวง ไม่ใช่ดวง
แต่คุณจะบีบคอคุณเหรอแต่คุณจะบีบคอคุณก่อนนี่แหละ
มันเป็นปีศาจ เทวดาปีศาจเอ้ย เออช่างมันเถอะเออพูดต่อเลย
นั่นแหละหรือ ในปกที่เขียนอยู่ก็คือ ตูกระดวง
เป็นดวงใช่ดูเป็นดวง
โอเคเข้าได้แล้วเสียเวลาที่ไป ต้องก้มลงแล้วใช่ไหมเนี่ย อ้าวเฮ้ยเริ่ม
ไอ้โก้
Let's go Peter
เอาทางแล้วของแม่มาแล้วอย่างมันดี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 เชื่อกู
Peter ปี ใครจะต้นเกมก่อน
ขายจะขายดี ขายตอนนี้กูไม่ได้แต่ว่าราคามันตกไปขนาดไหนแล้วแต่ก็ มันดีเชื่อกู เชื่อไหม
เออรู้ เออรู้อยู่ เห็นค่าสโลแล้วมันก็น่าอภิรมย์ขนาดไหนแล้ว
มันก็ดีนะเว้ยมัน cooldown ไอ้มัน slow ตั้ง60 วิ
ไม่ฟังก่อนนะ
slow 10% มันดีมันดี
ใครจะต้นเกมก่อน
กูย้ำคำว่ามันดีมันไปกี่รอบแล้วเนี่ย
ไม่ฟังเลยหรือไง
ไม่กูยังไม่ฟาร์มเงินเราต้องต้นเกมก่อนไม่งั้นถ้าเราฟาร์มเงินแล้วมันจะมึงฟาร์มเงินไปเลย
กูเข้าช้า
มึงรอกลางเกมเดี๋ยวกูต้นเกมเอง
ได้เพราะปกติตังค่ะ เครื่องค่ามันเข้าช้าไปถึงเดิมอยู่แล้ว
อันนี้
ยศตัดออก
มึงมาทำเซฟ มึงมาทำ
มาแล้ว นี่ให้ฟังก่อนเลยใช่ไหม
มึงอย่าเพิ่งระเบิดตอนนี้ เจ้าอย่าเพิ่งระเบิดตอนนี้แล้วมึงฟาร์มเงินเลยมีฟาร์มเงินด้วย
เออดีว่าถูกหรือผิดด้วยถามจริงช่างมึง ช่างเหรอเฮ้ย
อะไรวะเนี่ย รู้สึกว่ามันมั่วแล้วเลยยำตำบอลมันเป็นคลิปที่มั่วแล้วเลยยำตำบอลมากเลย
มั่วเลยตาบอแต่จริงๆแล้วคลิปนี้มันจะมีคนหนึ่งมันแต่ช่างมันเถอะ มันนอนแล้ว
ช่างแม่งไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยวกูยืดเลยยืดจะบีบคอเลย
โอเค อีกมาเต็มไปไหน
เอาจริงดิคุณเอาตัวนี้มาทำไมเนี่ยผมมองว่ามันเป็นตัวขยะแล้วด้วยซ้ำอ่ะ
ไอ้เจ้าแม่มึงสิมันดีมันดี ไหม
คุณจะเอาไปเป็นอะไรคอนหรอครับ
กูดู ไอ้จ่ายเหี้ยอะไรมึงรู้ไหมกว่ากูจะสุ่มได้เนี่ยกูสุ่มของไม่รู้กี่รอบ
ผมซื้อมาในราคา
แต่กูสุ่ม
10 เจม
ใช่มันดีเชื่อกูมันดีเว้ยตัวนี้มันไม่ใช่ขยะดีมันต้นเกมดีมาก ดี แต่มันเอาไป AFK ได้ดีมากด้วย
แต่ผมปล่อยแต่ FK ผมมันคือปล่อยให้ตัวเองตายรัวๆ
ไอ้โง่ มันไม่ได้เงินไอ้โง่มันไม่ได้
ไม่มันได้น้อยแต่มันก็รวดเร็วอะปะ
มึงรู้ไหมว่าการปรับ auto click 13ตัวมันง่ายกว่าอีกเอ้ยไม่มันไม่ง่ายหรอกแต่ว่ามันดีกว่าอีก
สกีฝึก เอ่อ นี่ก็กู
โอเค เราจะลองมาเล่นแบบ full auto ดีไหม
เฮ้ย แน่ใจว่ามันจะไหวอะ แล้วมันทำไมคุณไม่อะ
ไม่แน่ โอเคเริ่มได้ไหมละ โอเค full auto เลย full auto เลย ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เอาตัวมา โอเค โอเค
ไม่ได้เล่นมากี่ร้อยกี่พันปีวันนี้ toilet towel defense นะ
มึงแก่ไปแล้วใช่ไหมเนี่ยมึงได้ล่าสุดเป็นตอนอัปเดตอะไรเนี่ยในไทยใช่ไหม
part หนึ่ง เราอัปเดต part ต่อมาแรก ไม่ยุ่งไม่แตะไม่อะไรเลย
ผมแบบ เล่นแก่นี่หว่า
ดอง เขาเรียกว่าดองครับ เฮ้ยอะไรนี่มันจะหลุดแล้ว
อะไรนี่ โอ้ย
ขอโทษด้วยครับสำหรับเสียงรบกวน รบกวนนั่นแหละรบกวน
ยัง แล้ว เฮ้ย
ไหวไหมเนี่ย
ถามมึงเจอด้วย
แบบนี้ต้อง
กูรู้เจอด้วย
ไปเลยแมงมุมพิฆาตดวงตา <laughs>
เฮ้ยอะไรวะ
แมงมุมพิฆาตดวงตาไง
ไม่เหี้ยเรื่องโดนเนิร์ฟ
เหนือมันก็ยังดีอยู่ ไม่ใช่ว่าแก่เราจะไม่ติดตามเลยว่าติดตามอัปเดตอยู่แต่ขี้เกียจ เล่นเอง
เห็นไหมมันกาก เอามันกากละ เอาอะไรโดนกูเหี้ย มันกากมันเยอะเลยตรงเนี้ย โอ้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 ปรสิตโอ้โอ้ no โอ้ no โอ้ no โอเค
มันไม่น่าเป็นไรหรอกมั้ง ใช่ทีเนี้ยทีไม่น่าเป็นไรหรอกที่เพราะว่ามีสไปเดอร์แมนอยู่อะ
ใช่ ไม่ได้แปลมันไม่เอาจริงคือมันไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่ามัน โอ้โอ้ได้มันใช้ได้อยู่
อาจจะมันก็รู้อยู่แหละว่ามันก็ไม่ได้ดีอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ว่าเอามาเหอะมันน่าจะรู้โอเคกว่าเยอะเลยแหละ
โอ้โอ้โอ้ดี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 ละดีละดีละดีละ โอเค ทีนี้กูก็จะเอา Time Traveler Command วงระยะแบบ ultimate มากรอบวง
การเดียนคอกแมนเหรอวะ
ไม่นี่ Time Traveler
ไม่
เดเวอร์แล้วไหม
มันถึงตัวด้านหลังไอ้คิวปิด
อ๋ออันกูนี่กำลังต่ออยู่
เอามาทำอะไร
อะไรวะ เนี่ย
โอเค
แล้วก็ดีนะแต่ก็จะว่าไปกูหลังจากที่กู ไม่ได้เก็บ event pass ด้วยนี่หว่า กูลืมเก็บ event pass เลยเดี๋ยวมันจะไปแล้วเนี่ย ไม่เก็บ event pass ละ
นั่นสองคนน่าจะไหวอยู่แหละแต่ถ้าเกิดสามคนมานี่น่าจะคิดหนักพอตัว
แค่หนักพอตัวเลย แต่ว่าทางซูเปอร์คอมแมนมันนี่ยังพอไหวอยู่ มันเดอะเวิลด์แต่ว่าเรือ
ใช่มัน
แต่กูยังไม่หยุดเวลาให้มันรู้แล้วกันเพราะว่าหยุดเวลาแล้วมัน
ไม่ใช่สมบัติ เปลือง
คือ cooldown
หนาวนานไป ทำไม่ได้
คือข้อเสียตรงนี้คือมันเป็นตัวเป้าหมายเดี่ยวก็จริงแต่ว่ามันเป้าหมายเดี่ยวแต่ว่ามันตี
เออไม่ต้องพูด
แรง
เออ
คือตอนที่เมื่อกี้กูอึ้งอยู่เมื่อกี้กูอึ้งอยู่อึ้งทำไมมีตัวหลุดก็เลย
โอเค ตัวสไปเดอร์แมนมันอีโวละขั้นหนึ่ง
เป็นไง
ก็ นิดนึง แต่มันก็ไม่ขนาดนั้นหรอก อัพตังต่อ
แต่ว่า
เมื่อดาวตัวท้ายเกมมันจะเล่นตัวท้ายเกมจริงๆมันก็เป็นแค่ ไอ้ลาด ลาคุยเจ้าของแมนกับ ท็อกซิก
อะมีลาเข้าแมนเหรอ
ฮะ
มีลาเข้าแมนเหรอ
หมายความว่าไง
มึงมีลาเข้าแมนเหรอวะ
เปล่ามันถึงลาดฟิวเจอร์ของแมน
มีเจอลาเข้าแมนนะ แล้วนี่มันว่าอะไรเดี๋ยววะ F F L
เอฟภูมิพิทักษ์
L F C F C
จิ้ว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  ไม่รู้จะใช้เวลานานแค่ไหนในการผ่านด่านนี้ และอย่างผมก็ไม่เคยเล่นมาก่อน
ถ้า full auto ก็ ถ้า full auto ก็ประมาณ20
ว่าออโต้ไม่น่าจะไหว ดูท่าแล้วออโต้ไม่น่าจะไหว
ถ้า full auto อะ
เนี่ยคนชั้นเธอเขาเล่นกัน เล่นยังไงรู้ไหมเล่นให้ตัวเองตายเพราะ AFK อยู่
มันรู้ว่าตอนนี้กู AFK อะกูปรับ auto click นะเว้ย หรือไม่กูก็อาจจะเปิดโปรเลยเปิดโปร macro เนี่ยดีกว่า
กลัวนะคนดูที่ได้ยินนายพูดว่าเปิดโปรน่าจะแบบ ชื่ออยู่ไหนครับ
เออทุก คนจะไปหาตามๆนะฮะโปรกูรู้เขาว่ามันไม่ดีมัน เพราะฉะนั้นกูต้องให้ไปหาทำเลยแต่ว่าโปร macro มัน ไอ้ macro อ่ะคือมันใช้ได้แต่ว่า ไอ้โปร macro อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่า macro อ่ะเออนี่น่าจะใช้ได้อยู่ macro ใช้ได้
ไม่
แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นโปร macro มันจะได้ตัว Macro คือกดอัตโนมัติอ่ะอันนั้นใช้ได้สำหรับคอมเพราะว่าสำหรับมือถือมันไม่มี
ได้
macro ไงมีแต่ auto click อะเนาะก็
เออ
ไม่ใช่ auto click ก็ได้นะทุกคน
เออ auto click อ่ะได้เว้ย
เพราะว่ามันมีแบนไว้ไง
แต่มันจะมีบางแมทที่เขียนว่าห้ามใช้ auto click อันนั้นต้องทำใจเอา
แต่ชื่ออะไรอ่ะ อันแบบใหม่ๆอ่ะแบบชื่ออะไรวะไอ อันนี้ไม่ดีด้วยนะนั่นแหละนะ
ว้าวเรากำลังดำเนินได้ ไม่รู้
นี่ไม่เร็วนะเว้ยอันนี้ตัวของเมืองกูอัพตามตัวแล้ว ผมก็เกือบตายแล้ว
แล้วก็จะวางสไปเดอร์แมนตัว
เนี่ยมึงเห็นอะไรมึงเห็นอะไรแสงสีเขียวเมื่อกี้ไหม
ไม่เห็น
ที่ออกมาจากที่เจ้าเราคอมแมนอ่ะ ไม่ได้เห็นสังเกตว่ามันจะมีแบบที่แรกมันมาถึงตรงนี้ใช่ไหมแต่เมื่อกี้คือมันกวาดหมดตรงนี้เลยอ่ะสังเกตไหม
โอเค
คือนั่นอ่ะคือเป็น skill พิเศษของมันที่มันจะเป็น passive ไม่ใช่ passive มันเป็น มันจะมีโอกาสที่จะสุ่มได้ ตอนที่มันตีมันจะเป็นสีเขียวถ้ามันตีเป็นสีเขียวจะมี มันจะตีแรงขึ้นแล้วก็ตีเป็นวงกว้างเนี่ยนะเมื่อกี้กูเห็น เห็น
เออจะว่าไป ถ้าเกิดเอาทางพิเซนแมนมาด้วยมันจะเป็นยังไงวะ
นั่นไม่ใช่แม่มัน กาก เข้าใจไหม
<laughs>
มันกาก ก็รีบกากสุดในเกม ไอ้นั่นปีเตอร์แมน
เออ นั้นวางสไปเดอร์แมนอีกสักตัวแล้วกัน
ใช่อันนี้เป็นแมนมันกากใช่ไหม แต่วางก็ดีเหมือน มันแปะแหละ
ไปสไปเดอร์แมนตัวสไปเดอร์แมน มันก็จะมีคนถามว่าเฮ้ยตัว nerf แล้วพี่ยังใช้มันอีกเหรอ เพิ่งกลับมาเล่นครับ
อันนี้มันโดนเนื้อแต่ว่ามันก็ยังพอดีอยู่นะเว้ยมันยังพอใช้ได้อยู่นะ เรื่อง damage ก็จริงแต่ว่ามันยังพอใช้ได้อยู่ ถือว่ายังไม่แย่เนี่ย คิดว่านะนะครับเดี๋ยวกูเรื่องต้องเนี้ย
แล้วทำไมไม่เอาครับแล้วทำไมข้าไม่เปลี่ยน Toxic เป็น Classic Cameraman วะเนี่ย
อะไรคลาสสิกจะได้ทำไม่ได้เลย
เออ
เออ
อ่า อันนั้นอีกอย่างละ คนละเรื่องนะหมายถึงไอ้ Classic Cameraman ทำไมเขาไม่เปลี่ยน Toxic เป็น คลาสสิกวะ พูดลืมนึกถึง
ก็ไม่ดิ
เป็น legend ที่
เจอนี่
OP จัดเลย
เจอนี่เออ
ถึงมันจะ
นี่เอาไม่ได้
What the is that?
ไฮเปอร์
Hyper ก็ผีมันคือ Knight Knight ที่หมายถึงอัศวิน
วิไฟเบบี้ไอโก้
<laughs> ไม่ออกเสียงคล้ายกันแต่เขียนคนละแบบอะ
ไนกับไนมันต่างกันยังไงวะมันต่าง
ไม่ออกเสียงอะมันเหมือนมันคล้ายกันอยู่เว้ยแต่เขียนมาคนละอย่างกันเลยอะ
ไอ้ก็หากันนะมันสี
สนาคิดเนาะ <laughs> ไป ฟิวเจอร์เก๋
สอนภาษาอังกฤษ
แต่มันไม่โอล่าพันไปเลยเนี่ยไอ้ฟิวเจอร์รักคอมแมน
วางอย่างมัน สแปนเบอร์มันไอ้ที่ดูมันจะมีชุด
เดี๋ยวไปฟังละเฮ้ย
ต้องการ
จะว่าไปไอ้ฟิวเจอร์รักคอมแมนกับไอ้นายสปิเกอร์แมนมันทน stun ได้กี่ครั้ง
อ่า ยังไม่ได้ยังไม่ได้เนี่ย เขียนมาเมื่อกี้
ถ้าเกิดทนไม่ได้อันนี้ต้อง งัดไอ้พยาบาลมือสอง
อ๋อเออไปมาสอง ต้องว่าต้องวางสองตัวมันยังไม่ได้
เอาไปพยาบาลมือสอง
ครับก็ควรนะครับ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม
โอ้ my god
ห้า โอ้ยห้า
อ้าวไหนอะสิ
โอ้ยห้า เจ็ด แปดแปดตัว ดูมัน
โอ้ยพยาบาลมือสองอย่างนี้ก็ไม่มันช่วยอะไรไม่ได้เยอะหรอก
ช่างแม่งพยาบาลเราไม่ต้องการ ดูการต่อยมัน
เวฟมันจบกี่เวฟก่อน
50
โอเค วางพยาบาลมือสองเพิ่มแป๊บนึงแล้วก็สไปเดอร์แมน
มันอาจจะ ดูไปก่อน
ไปสไปเดอร์แมน วางว่า
ต่อยไหมแต่
แต่คนถามว่าทำไมพี่วางตรงนู้นตรงนี้หรือว่าอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วก็ โอเค
หัวมัน ใช่ไหมช่างหัวมัน
ข้าได้รับสัญญาณแปลกๆเรื่องเครื่องที่น่าจะกำลังจะผ่านในเร็ววัน ไปอยู่ไกลๆแบบ โอ้ โอ้
กูก็เลยเห็นฟิวเจอร์และคอมแมนลอยกลางอากาศ
ของเขาปกติดี ถึงแม้สภาพเนี่ยมันจะกระตุกไปหน่อยเหอะ
มันเรา พลังมันดู ดาบุดาบุดาบุดา
<laughs> เออ
มันไม่เอง
สรุปท็อกซี่จะได้มีประโยชน์ไหมเนี่ยหรือว่า เก็บไว้
มาวางมึงเอามาวางสโลว์หน่อยวางมาสโลว์
ว่าแต่ฟิวเจอร์มันก็ slow อยู่
ชัดอัพเอามาสโลว์แบบนี้
ไอ้นั่นมัน slow ช้า slow น้อย
มันก็ยังสโลว์ได้แต่ว่าภาพมัน สโลว์ได้
ช้า แล้วก็ต้องวางพยาบาลมือสอง
เจอการพยาบาลสองนี่แหละ
แม่บ้านพยาบาล
เห็นแล้วมันก็ตีเป็นสเปซเหรอวะ ตีเป็นสเปซแต่มันก็ คือมันตี เกี่ยวกันของตีเป็นสเปซอะ
ผมไม่เห็นเป็นสเปซ
ตาโอ้ยโอ้ยแหลกโอ้
โอ้เครื่องคุณไหวไหมก่อนคุณเล่นบนคอมหรือว่ายังไง
อ๋อแบกเหลือที่หน้าไม่ได้ขอใช้ ได้อยู่ได้อยู่เครื่องยังไหวอยู่ แม่กูจะชูเหลือโดยการปรับน้ำไปถึงด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าหาทำเลย
ปึ้งโอ้โห
ถ้าเครื่องคุณรับไม่ไหวแล้วอย่าหาทำเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูปรับน้ำไปถึง คืออะไร โอ้ไม่รีแหละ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  กากก็ได้ โอ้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 ยังไงนี่
เครื่องคุณละ
เอาเอ๊ะ
จะว่าไปเครื่องคุณราคากี่บาทนะครับ
เครื่องผมซื้อมาในราคา 6,000 บาทเป็นมือสอง
โอ้เยี่ยมเลย
โทรศัพท์มือสองราคา 6,000 แต่ว่าราคาเต็ม ได้หน้าจอราคา
ไปเลยสไปเดอร์แมนค่ะ งั้น
สังเกตที่จะเราก็แบนนะ
ถ้าเราไม่เป็นไรน่าสนใจผมน่าจะ ตัดตรงนี้ออกมั้ง ว่าไหม พยาบาลมือสอง
เอามึงเอามาก็ได้เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่ใช่ปะ
ไม่รู้ดิ
เมื่อกี้กูว่ากูควรจะเอาแอสโตรมากูควรจะเอาไนท์โง่มา ที่แรกคิดว่าไนท์มันจะอัปเกรดแบบอัปเกรดน่าจะง่ายนะว่าแปมได้ไม่จะแปมไนท์เลยกูจะแปมแต่หาย กูได้มิล่าเนี่ยซูโรเนี่ยไอ้ตะวัน
ฮะ โอ้
เป็นไร ไม่มีโลด
เครื่องจะระเบิดแล้ว
ไปเนาะ
มาสภาพคุณน่าจะไปแบบเดียวกับคุณนั่นแหละ
ตายก่อนเลยพี่คือเราไม่ต้องการเล่นไหน เดี๋ยว ก็มีเยอะ ไปนะ กันนะ
แป๊บนึงนะผมขอไปดูใกล้ก่อน
เด็ก
อยู่หลังซานตาคลอสนี่อบอุ่นใจมากเลย
สอง สาม
เสียงเบาไปเพื่อน
ไม่เสียงเบาเว้ยเสียงกูตะโกนตรง แรงสับปะ
โอ้ my god 48แล้วอีก2เวฟสุดท้าย
เฮ้ยใจเย็นยาวเลยกันที่ไม่ตามเลยเหี้ยอย่าทำแบบนี้อย่าทำแบบ
ฟังผมล้นมือมากเลยอะ โอ้ยอย่างเงี้ยผมขายเลยอะ ขายไป ขายไป แล้วก็ ขายไป หลังจากนั้นผมก็ ไปเลยปิกาจูของฉัน
ไม่เกี่ยวอะไรกับเพศวะ
เกี่ยวดิ
อ๋อ ทีมที่ผมไม่ได้เป็นได้อย่างไรนะ
ไม่ ไอตัวอะไรนะที่มันเป็นไอเหมือนไอตัวอะไรที่ ไอนายส่งมาที่ เป็นตัว สามเหลี่ยมที่ส่งมาในรูปอะ
อ่า
ไอโปเกมอนตัวนั้นอะ
อ๋อ ใช่ปะ
เพื่อนบอกว่าไอตัวนั้น
ดกระเพราดกระเพราดกระเพรา
ไอตัวนั้นเพื่อนบอกว่ามันคือเทพดอกเทพปอเว้ย เทพเก๋อะ
อ๋อใช่มันคือเทพเก๋ใช่ใช่ ไม่ต้องซีโร่ไงแต่
บอสมันมาเยอะแล้วเหี้ยเด็กคือคอมึง คลิป20 นาทีแล้วเนี่ย
แง่ไอ้บอส มันไม่ได้ขยับแล้วมึงจะไม่ได้ขยับอีกต่อไปด้วยดู ดาวหวัดดู
ไม่เห็น
กดเออไม่ไง
โอเคของแท้ละ
ไม่ไงกูดูเรื่องมันไหลดิไม่ไงไม่ไง
สไปเดอร์แมนไป
โดดเช
กองทัพสไปเดอร์แมน
ตาย ระเบิด
เยี่ยมได้8แล้ว เนี่ยนี่คือรับประกันเลยผมหาครั้งแรกอ่ะ
ใช่ ใช่
กำลังสแปมวอลสไปเดอร์แมนอยู่เลยอะ แล้วอยู่ดีก็ลืมคือเยอะเลย
เรื่อง มันวางเที่ยวเรามีพาเดียว
ก็ เห็นหน้าหน่อย ไอเนี่ยมันบังจอ
ภาพมันก็มาที่แต่การลงหมวกของโง่ที่ไม่รู้จะลงทำเหี้ยอะไรเพราะว่ามันเป็นคนทำเยอะแล้ว เราทำช้าไปมากๆมา
ครับ
ช้าไป
เจอกันใหม่คลิปหน้าน่าจะเป็น Intruder ไม่ก็ ช่างเถอะ
แล้วก็บิดอยู่ดีว่าก็เหมือนกูว่ากูก็บิดคนลูกค้าเหมือนกันเอ้ยกูก็บิดได้ยังไงวะ โอ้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 ไอ้เหี้ย
ว่าแต่ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
กูได้เฉย
เจอกันใหม่ข้างหน้า ใน Intruder แต่มั้ง
สาดนี้ก็คงจะชื่นใจแตนมันมาทำรังถ้ามันต่อยกันจะอยู่อย่างไรบินมาทำไมต่อย
เอ้ยวินเนอร์ เฮ้ย
และ
อ๋อ
แล้วบินมาใกล้ที่ผมซะด้วยแล้วแต่คิดว่าต่อยหมาไอ้แตนอยาก
เฮ้ยพอได้แล้ว ฟังก่อน
ดันก็ต่อย
เฮ้ยฟังก่อน
อะไร
ตอนแรกจะสุ่มหาไอ้ Night Speaker Man เพิ่มอีกตัวหนึ่งเว้ยไม่รู้ว่าไปทำไมเอาไปประดับเฉยๆ จนมาเขาไปเห็นข้อความหนึ่งบนแชทด้วย คุณได้ summon ได้ godly เอาเกตซิลิมาแมน ฮะ
ไม่เชื่อ ไหนไม่เชื่อ ไม่เชื่อ
เนี่ย ไอ้ เฮ้ย สุ่มได้รอบแรกด้วย เดี๋ยว
บ้าไปแล้ว
อันนี้ทำอะไรกดลิลลี่ทำไมฮะ
แลกกูตีน
ไม่กวนตีนนะได้ แลกกวนตีน ค้าง เนี่ยผมได้ดิหรือมากแบบเดี๋ยวด้วยผมไม่ต้องใจอ่ะโอ้อะไรวะเกมตอนสุ่ม ตอนเก่าสุ่มตั้งใจเสือกไม่ได้ตอนสุ่มไม่ได้ตั้งใจเอาตัวอื่นอย่างเช่นเนี่ย ได้ คืออะไร
รู้ไหมมันมีน้องคนหนึ่งอะที่เป็นน้องฝั่งแม่อยู่อะเขาสุ่มรอบเดียวแก้ตัวที่มึงได้ ก็เริ่มเกมมาก็สุ่มไม่ได้เลย
ได้ตัวอะไรนะ
เอาเกตได้สมิธเอาเกตได้ซีนีมาแมนเริ่มมากดสุ่มแล้วได้เลยกูแบบกรี๊ด กูกรี๊ดเลยอะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
แบบ
เออสุดยอดครับ คือได้ยังไง คลิปหน้า toilet อีกที ต้องมารีวิวนี่ ในอัปเดตหน้ามั้ง
How the
ไม่ก็อีโทเดอร์ก่อนแล้วค่อยไอ้นี่ต่อ
ใช่แต่กูเอาไปด้วย จะเอาไป เออเล็ดไหมล่ะ แบบเอาไปรีวิวเอเลดอะใช่ไหม
คืออะไรวะ
มึงข้างหน้ากูอะ นั่นไง
เออ
นู่น
ร่องรอย เออแค่นี้แล้วทุกคน ผมได้ซิลมาแมนผมงงงตอนแรกกะจะ
ไอ้เหี้ยไอ้ท่าที่มึงได้คือท่าฟรีหรือเปล่าวะท่าโดด
กะ ทำไม
เนี่ยถ้ายืนก็ท่าฟรีเหรอ
เติบ